ยายก็เลยแบบ
ไหม้แล้วมีแต่ถ่านนี่เนาะ โอ้ แม่เฒ่าขวัดเบิ่งถ้าบ่ไหม้ทางนี้ก็คือต้องได้ปล่อยไผ่อีกพี่น้อง เพราะว่าย่านมันบ่ไหม้เบิด ต้องได้ปล่อยควันมาอีกขวัดออกมาไว้แบบนี้จังเก็บพี่น้องให้มันเย็นพู้นแหละ มันเย็นคักๆถั่วบ่
มาโชว์อะไร
เออได้ขึ้นเลยพี่น้อง
มาเมื่อนั้น
โดยสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุขคนเด้อโดยมาพบพ่อกับน้องราตรีพี่น้องพบพ่อช่วงยามแลงๆพี่น้องพอดีแวะมาเตาถ่านเนาะมื้อนี้แม่เฒ่าเพิ่นมานอนอยู่เตาถ่านพี่น้องเอ้ยมานอนอยู่กระตูบพี่น้อง <laughs> โดยเพราะว่าพอดีเว้นนี่เห็นเพิ่นมากับน้องตุ่นเนาะ เห็นน้อยเพิ่นก็ขวัดถ่านได้พี่น้องคือสิแล้วแหละ พอดีว่าแวะมาหาแม่เฒ่าเลยบ่ได้หามาหาเพิ่น2-3มื้อแล้วพี่น้อง โดย ตอนยามแลงพี่น้องป้ามื้อนี้ลมแห้งอันนี้ได้อากาศลมๆเนาะ โดยเดี๋ยวไปหาแม่เฒ่าเพิ่นพี่น้องกับเอื้อยน้อยเนาะเปิดผ้ามากอะ ให้รอด ใช่
อ๋อ หลอด
เพิ่นว่าได้ตัดไม้พี่น้อง เพิ่นมีใส่จักเนาะไอ้ซุกเพิ่น ว่า เต็มรถพี่น้องเพิ่นเอามาแล้วจะเป็นของไผเป็นของไอ้ซุกนี่แหละเนาะ เพิ่นไปตัดทั้งปูนแหละพี่น้องทั้ง อันป่าพู้นแหละทั้งเส้นที่ว่าน้องราตรีไปตัดโพดพู้นแหละเนาะ เตาถ่านปะนางเพิ่นก็ป้าพี่น้องเอ้ยปล่อยแห้งคัก ควันทวนๆอยู่ งามได้เราตัดเนาะ เสียงตุ้มๆอยู่พี่น้อง ไปตู้สบายดีเด้อ มานอนเตาถ่านมื้อนี้
มาเจ้าท่าน
<laughs> ว่า เป็นอะไรแกงหอยเว้นนี่แซ่บบ่
แซ่บ
เพิ่นแกงหอยกินพี่น้อง
มาใจหอยแซ่บ
เอาอันว่าถ่านนี่นะมื้ออื่นจะขวดใหม่บ่ ใหม่บ่ได้บ่แม่เฒ่า
ไม่มีอะไร
เออโอ้ยลมมันเลยมื้อนี้เนาะ
มือ เดี๋ยวพอจะควัดมันเอาเล่นี่ค่ะเอานี่เลยตกมาลุ่มเลยมือจะควัด
เออ มื้ออื่นจังขวัด
ยันท้ายจะไปเอาไม้นั่นควัด
เออ เพิ่นบ่ได้นอนเผาถ่านบ่ปะนางนี่เนาะ บ่ <laughs> บ่ อันเพิ่นปล่อยทวนๆอยู่พี่น้องเพิ่นมานอนเรือนใหม่เพิ่น
เอ้ยเป็นที่นอนเขา
ปล่อยคักเลยอันปะนางนี่
ประธานก้อน
โดย
กูเคยจะไปตักที่มือกว่าดันยันเขาเรียกใช่ไหมเอ็กซ์
ก็เลยว่ามาพี่ก่อนเนาะมาขวัดถ่านก่อน เคยนอนแล้วขวัดแล้วได้จักเป่าไหมเฒ่า
นี่คือสี่
สี่ศอก โอ้เพิ่นเอิ้นน่ะยายยาย ปาดดิเตอ
ยาย
ไปหน่อยเป็นขวัดทานบ่
นี่ ตักเลยเอิ้นน่ะเด้ ตัก
เออเพิ่นสิเอิ้นแม่แต่ว่าเพิ่นเอิ้นบ่
เอิ้นเข้า
เป็น โอ้ไม่เอ้ยน้อยเพิ่นก็ซื้อมาเพิ่มพี่น้อง
ตัก
มีแต่ต้นงามๆแล้วนี่ เอิ้นชื่อแม่แล้วบัดนี้เริ่มเว้าเป็นแล้ว โอ้เอ้ยน้อยเพิ่นก็ปล่อยเลยบ่นี่
ปล่อยแล้วไหม
ปล่อยให้มันไหวแล้วเนาะ <laughs> เออสบายดีเด้อไอ้น้อยเด้อ
สบายดี
ได้จักเป่าเลยหน่อยรวมเบิดนี่
ได้ ได้สามช่อ
เออได้สามเป่าหนึ่ง
ได้สาม
หาได้ตัวนี้อีกได้เนาะนี่
คืนนี่
เพิ่นขวัดปากมันก่อนพี่น้องจังขวัดอีก
ถ้ากลางคืนคืนนี่ก็อีนี่นอนแล้วก็ลงมาคัด
เออ
เที่ยวแบบมันให้นะ
ขวัดกลางคืนเอาเนาะ
โยกเวียนนี่มันไม่อยู่เด้เที่ยวไปแต่นองช้านาน
เอ อย่างเนาะ
พูดไปแล้วก็ปะ มาแม่มาแม่ก็โหแง่งเชลงเชลงเชลง
แบบเพิ่นย่างเนาะไวๆเลย
แห้งแล่นไหวซ้ำ
ไม่เฒ่าจนน้ำบ่ทัน <laughs> กำลังเฮียนย่าง
เออ
มาแม่มาแม่เออ ท่านว่าไปแม่ไปแม่นั่นแหละ
เออ
ไปแล้วเด้
หันไม่ไปไม่ไปอีละหันนะยาย
เพิ่น
ยายาย
เริ่มแล้วนะคะเพิ่นเอิ้นแม่เฒ่าบ่เห็นเลย
เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
โอ้ ต้องได้มาเฮ็ดกลางคืนเอาเนาะยามเว้นมันบ่ไหวพี่น้องเอ้ย
กลางคืนนั่นเลย
เพิ่นไปเก่งเล็กน้อยเนาะเห็นแล้วเด้ อันนี้ก็ปล่อยก่อนให้มันไหม
อืม
เพิ่นขวัดออกมาไว้แบบนี้จึงเก็บพี่น้องให้มันเย็นพู้นแหละ มันเย็นคักๆพู้นแหละ ได้หยังกินมื้อนี้น้อย
ไม่ได้ มีใครกินไข่นั่นแหละ
กินไข่
กินไข่เอา
ขัวไข่ เห็นเพิ่นเก็บอยู่พี่น้องเช้านี้ก็ ขวัดไว้แล้วก็เก็บเอา ต้องได้ปล่อยแบบนี้เลย
มันมีไหม้น่ะนี่มันไหม้นี่ปล่อยมันไหม้ก่อน
เออเฮ็ดแบบนี้แหละมันจะกุด
หลงคุณน่ะ
บ่ใหม่เนาะตัวนี้ พอเฒ่าเพิ่นก็ยังบ่เห็นพี่น้องยังบ่ทันมาอยู่ จักยามใด จนกลมันแล้วพุ่นแหละเพิ่นว่า เพิ่นส่วนขี้เลื่อยไว้ก่อนพี่น้องแล้วก็จั่งเก็บ
โอเคแข็งแรงแข็งแรงไปโลด
แม่เฒ่าไปอุ้มบ่ไหวแล้วแม่เฒ่า
ว่านี่ก็ไปแล้วฮู้น้องชะจะมาหมู
ไปฮอดพุ่นเนาะ
ไกลก็ จักเลยทางลงนองมันได้
จักได้ไปแล้วก็ได้มันเฮาลงมันปีนขึ้น
ลงรถได้
ปีนขึ้นนั่นมันเฮาลงมันยางขึ้นได้ยานน่ะได้ ความไวนะโอยนะ
ยากอยู่
อย่ามันว่าแล้ว
นุ่งทรงให้พี่น้องเอ้ยนุ่งเอ้ยน้อยก็ใส่แพมเพิร์สให้อยู่บ่
แต่ก็คืนพุ่นล่ะ
กลางคืนยากเนาะ
คืนมันเหนียว
ต้องใช้เวลากลางคืนพี่น้องเพิ่นก็คาลูก ถ้าปกติกลางคืนก็พักผ่อนแต่ว่าต้องได้ควัด ลูกเพิ่นบ่อยู่เนาะ มันไปเป็นพี่น้องเล็กน้อยกำลังเรียนย่างเพิ่นว่า โอ้ ป้านางเพิ่นก็กลับบ้านเลย ค่ำมาแล้วเพิ่นก็สิเมือนอนเฮือน มีแต่เอื้อน้อยนอนมื้อนี้ใครแต่แม่เฒ่ามานอนมื้อนี้
ว่าไม่เท่าไม่มากนอนก็ไปหน้าอีเนี่ยอีเนี่ยแน่นอน
อ๋อ
แต่ไม่รู้
น้องตุ่นก็นอนอยู่พี่ว่าแม่เฒ่าหรือว่าเมื่อนอนเฮือนใหม่
เออ
น้องตุ่นนะ
อยู่ที่นะ
เออคิดว่านอนอยู่พุ่น เพิ่นแฮงมาแล้วแม่เฒ่าแล้วเนาะ
นะคะ
<laughs> อยู่พุ่นผัดบ่มีแม่เฒ่าพี่น้องเฮาก็
มาไม่ได้
มานอนเผาถ่านแล้วได้เก็บถ่านนำกัน มื้ออื่นกวาดถ่านมื้ออื่นเนาะแม่เฒ่าเนาะ
อืมจะทานก่อน
ไหม้เบิดแล้วพี่น้องเห็นถ่านเพิ่นก็
ไม่ไม่ละเด้
เออ
มีแต่ควันเลยคือ
บ่ได้ควัด
เอามันก็ลง
ล่มในมื้อนี้นะ เฮาโลดว่าอันเป็นคนใหม่นะอัน <laughs> ย้านก็พอแฮงมันปลิวมาทางเดียวเด้ซะ มันล่มเนาะเพิ่นก็เฮ็ดอะไร มีผู้เผาอยู่ผู้หนึ่งก็มีน้ำมีหยังมาไว้
มีอยู่ภูเขาหัน
มีเลยเพิ่นย้านไผปลิวเด้
แม่น่ะ
โอ้เพิ่นเอิ้นเนี่ยพี่น้อง
คือ เช้านั้นเอาชุนยางคนดอก
แม่น คือเอิ้นเก่งแท้เด้ อืม
อืม
แม่ก็ขวัดทานพี่น้องมื้อนี้แม่เฒ่าเพิ่นหยุดก่อนหาก็มาวางเที่ยงนี่ เตาถ่านพี่น้องไอ้น้อยเพิ่นก็ซื้อไม้มาเพิ่มได้นี่ รถหนึ่งบ่ไอ้น้อยไม้นี่ เออ ไม้ดิบพี่น้องตัวนี้ก็ โตน้องลาตีแก่มานี่ก็เป็นไม้หาวแล้ว เริ่มหาวแล้วรวมกันนั่นแหละกับไม้ตัวนี้ โอ้บ่ลอยเพิ่นให้ด้นใหญ่แท้เนาะ
อืม
สิแบกไว้อยู่บ่นี่
ไม่ตัดมันแล้ว
เออต้องได้ตัด
ต้ม
ครึ่งแล้วใหญ่โพด
เอาเขามันเขาไปส่งให้ตัดเถอะ
เออใส่จักรตัดเอา ถ้าว่าเลื่อยมันก็เพื่อสิขาดเนาะ
เฮาก็ คือไปเจอได้ตัดคือมัน 50
เออ โดยให้ตัดให้จังเอาเงินค่าน้ำมันให้เพิ่นเนาะ
มันน้ำมันนะเพิ่นนี่จะเอาเขาตัดถึงจะได้แล้วนี่ฮะคือไปเจอตัด
อืม อืม ตัดเอามันจังกอง่ายเด้
นี่คือ นี่ก็ตัดถึงตัดถึง นี่ก็มา
เริ่มใหม่แล้วพี่น้องทานเพิ่นก็ เต้านี่เต้าใหญ่คือสิได้หลายอยู่ดอกเนาะ
อืม
ใหญ่เติบ จังว่าซ้ำกับเต้าแม่เฒ่าบ่จ้ะ
จ้ะ
น้อยกว่าบ่
ไม่เท่า ยังไรเติมหัน
เออ
อาจจะได้10ได้บ่30ได้30ไปได้บ่
ป้าได้30เปาก็ใครแหน่เนาะ
ได้30ไปได้
ต้องได้ซื้อไม้ซื้ออิหยังพี่น้องหลายๆอย่าง
โอ้
มาโฮมกันพี่น้องเผื่อเฮาจูดมันกะตัวใหม่ตัวบ่ใหม่เนาะ พอแห้ง
นาทีก็ขายทานเป็นแหละอย่างเก๋
เฮานะคาอัน
หาได้
รถน่ะบ่เอาดอก
หาน้ำมัน
<laughs> แต่อยากอันนั้นก็จังใส่น้ำมันพี่น้องเพราะว่าบ่ได้เอาน้ำเพิ่นค่ารถนะ เพราะว่าแม่เฒ่าแล้วก็บ่มีหั้นแหละ มีแต่ให้ใส่น้ำมันพี่น้องถ้าว่าเฮาบ่มีบุแหละ อันนี้เฮายังใส่ได้อยู่ เวลามันบ่มีพี่น้องแต่ว่าค่ารถนี่บ่เอาแล้ว <laughs> ค่ารถนะ แม่เฒ่าเราได้บ่หลายเนาะทานกะ เป๋าหนึ่งกะ
ก็ตัดถึง
ใครแต่ยังขึ้นราคาอยู่นะแม่เฒ่าเนาะทานกะ ถ้าคือแต่เก่านี่ป้าพอแห้งแหละ
แม่เนี่ย
<laughs> แม่เฒ่าแห้งสิบ่ได้พี่น้องคือแต่เก่านะ
ไม่ได้ดี
เป๋าหนึ่ง10
แต่
13,000แต่เก่า
13
เป๋าละ20 บาทพี่น้อง
การทิพย์นี่ก็ลองเบิ่งว่า
แม่น
มีได้การทิพย์นี่ก็ลองเบิ่ง
ฟังเรือไปเปเอารถมา
เพิ่นบอกลูกเพิ่นนะคือลูกเพิ่นฮู้นี่พี่น้อง <laughs> นางเจ้าก็เข้าใจอยู่บ่
นั่น นั่นนั่นเบิ่งมาคันนั่น
เด็กน้อย โอ้ป่ะเพิ่นว่า มันรู้จักความเลยได้นี่นะ มันแรงไม่เท่านอนอยู่พี่เพิ่นอากาศลมซ้ำเนาะมานอน <laughs> หนาวเลยแมลงพิงไฟก่อนจังนอน
น้ำช้ำ เออวิ่งไข่ขมือดอกเลยนี่เด็ก
เออ
อยู่นอนไปแล้ว
ต้องพิงไฟก่อนจังได้ขึ้นนอนเนาะ
คือคุณพระ คืนนี้ เบิ่งนางโชคเฮ็ดใช่ไปเฮ็ด
เออรับก่อนบ่
นอน นอนแล้ว
ใครแต่ว่ามีอันโทรทัศน์เบิ่งเนาะพอได้อุ่นพี่น้องไอ้ม่วน
พอได้อุ่นพอได้
แต่ละมื้อก็บ่เหงาเด้
นอนก็เลย
นี่ก็มากวาดถ่านมันจังได้กวาดแต่เช้าพี่น้องถ้าว่าเผื่อเฮามานี่ป้าสวยแหละ
มันลม อันนี้ก็ดีตัดได้ตัดเฮาจะเฮาตัดโคมได้
เออต้องตัดก่อนแหละ
ต้องตัด
มันจังกล้องง่ายเนาะแม่เฒ่าเนาะ แม่เฒ่าก็ยังพอแห้งเผื่อสิได้กล้อง
แม่
<laughs> เพิ่นสอน
ทีนี้ก็ได้ตัดเฮา
เออ เพิ่นให้ลูกเพิ่นหลิ้นพี่น้อง บ่อยู่ถ้าบ่หลิ้นกะ เว้นนี่หลิ้นกับน้องอานนท์เว้นนี่ ถูหญ้าดู ถูหญ้าว้าที่โตแขวหั่นนะ ทั้งน้ำตาย้อยพี่น้องเอ้ยแต่ว่าใครได้เพิ่นก็บ่หายได้มีแต่ ไปหนองน้ำพู้นแหละ เพิ่นกำลังเรียนย่างพี่น้องปีปลายปี7-8 เดือน 2 ปีนี่ก็เว้าเกลี้ยงแล้วบ่จัก น้อยๆเพิ่นเผาถ่านแล้วก็กวาดแล้วพี่น้องบัดนี้
ชอบยายฮะโอ้ก็เด็ก
อืม
ชอบเลย
เอาตัวว่าเอามาตอนนั้นหาเบิดแล้วบ่แม่เฒ่า
เม็ดอะไร
อยู่พุ่นน่ะเบิดแล้วบ่
เม็ดอะไร
เออเบิดไว้เนาะ
เม็ดอะไรอยู่คุณ
แถวน่ะแฮ่งหลายได้แต่ว่าเพิ่นตัดครึ่งในกระเป๋านะ
ใช่ไหม
แถวเฮือนเฮาเลย
ถ้าอัน
ไม่
แถวเฮาเดินเฮือนนี่ก็ยันทุกตันในทาง
แบบว่ามันยากถ้าไปว่าเฮาอันตัดทั้งป่าค่ะนะ เพิ่นเฮ็ดตัดแบบยาวๆเลย
มันท่องกะ อันตัดอันบอเอาตัดจงคนไม่เท่า
อืม บางอันก็ตัดหั้นแหละเนาะมันจะง่ายติ
ตัดอันบอให้
เพิ่นรักษาเตาถ่านเพิ่น ให้มันไหม้เพิ่นว่า <laughs> เป็นไม้เกเดอยู่พี่น้องทางนั้นก็
คืนนี้ก็รู้สองเธอ
เออ ไว้มื้อน่ะมาใส่เบ็ดเฮ็ดเอื้อน้อยอัน เราอันลุกมาเบิ่งถ่านทุกเวลาเลยพี่น้อง เดี๋ยวก็ลุกมาตบแหละ เพิ่นเผาถ่านเพิ่นดีได้ ถ้าบ่เผามันผัดบ่ไหม้พี่น้องถ้าเราบ่รักษากะ
อู้อู้
แม่น เพราะว่ามันมีไม้ใหญ่พี่น้องถ้าว่าหมายความว่ามีแต่ไม้น้อยๆนี่ค่ะบ่ยากเนาะ
ไป
ถ้าอันมีไม้ใหญ่แล้วเราต้องรักษามันสิเฮ็ดให้ไหม้บ่ทั่วถึงหั้นนะ มาแวะหาแม่เฒ่าอยู่เตาถ่านพี่น้องบรรยากาศลมคักมื้อนี้เพิ่นมานอนเตาถ่านกับหลานเนาะ กับหลานกับลูก บ่อนนี้ก็พอได้มีบ่อนนั่งเด้อพี่น้องแถวนี้ก็ แม่เฒ่าเพิ่นเฮ็ดไว้ เพิ่นอยากเฮ็ดบ่อนนั่งเวลาเรามาเผาถ่าน
เฮ็ดพอได้บ่นาง
โอ้ต้นอันนี้ก็เริ่มขึ้นนี่แหละเนาะแม่เฒ่า
เริ่มขึ้นได้ค่ะได้ค่ะ
พอมีห่มพักว่ามันเวลามันสูงหมดแล้วมันสิยาก
มันชูงผูก
มีแต่ตัดออกวัดมันขึ้นหลายๆก่อน
มันคือยาก
ใบกล้วยบะบนนี่ก็เริ่มหลายเนาะแต่เก่าน้อยเดียวนะ
เออ
มันลมๆพี่น้องยามแลงกะ แม่เฒ่าสิอาบน้ำได้บ่มื้อนี้
นี่อาบเลย
บ่อาบบ่
นี่อาบกับตัวน้องชะเลย
บ่อาบก็อย่าเนาะ มันหนาว
นี่อาบกับตายามันมืออื่น
มื้อ
มันได้
มื้อ
มันนอนไม่ได้
สิอาบเฮ็ดหยังเนาะเฒ่าแล้วพี่น้องหนาว
ไม่ได้บ่ มันขั้นได้เห็นไม่อาบน้ำนะ
เออมันคันคายบ่
คันคายรถตูโตค่ะ
<laughs> แม่น้อยเพิ่นปลูกผักบัวพี่น้องมาเบิ่งก่อนเพิ่นปลูกผักบัวไว้แล้วเพิ่นหากะปลูกแล้วนี่ อ้าถึงมองแท่งนี่เพิ่นก็ คืออบคักแท้เด้พี่น้องบัดนี้ สวนผักน้อยเพิ่นนี่ จักเพิ่นปลูกหยังแหน่พี่น้องได้ขึ้นเลย มักบวบบ่พี่น้องหรือมักอึอันนี้ มักแตงบ่เนาะ มักแตงบ่แม่เฒ่าหรืออิหยังนี่
มาโท
มักถั่วบ่
มาโทเรา
เออได้ขึ้นเลยพี่น้อง
มามันนั่นบักลุบักนนไว้ที่ไรเฮามันก็ลุกเป็ดเป็ดเป็นเม็ด
เออ ของเอ้ยน้อยเนาะหาก็ขึ้น ปลูกไว้นะดินแบบนี้แหละงามนะ
งามเลยดิน
เฮาบ่ต้องใส่ฝุ่นหลายถ้าใส่หลายแล้วมันสิ
พุ่นไปเลยทีเดียว
เออมันสิ
ทีเม็ดตรงนี้มันมาโท
โยบเด้ แม่นเลย
มันทู่ละทู่ตัง
มักถั่วเฮาบ่ฮู้ เออ เพิ่นปลูกไว้เนาะพอดีแล้วขึ้นตามหัวเลย อันนี้สิเป็นผักบัวจักเพิ่นเอามาได้ใช้มาเน็บใส่เลยบ่นี่
เนี่ยแม่
มันบ่อยากงามตัวเน็บนี่
พูดอีนี่พูดอีนี่นานนึง
เออพอได้กินตัวเองเนาะ
เขาได้เอามาหุ้งมาฮือ
โดยทั้งแคมน้องผู้กันของเจ้าบ่แม่เฒ่า นี่หั่นน่ะ
มันตก
เออของเอ้ยน้อย เพิ่นปลูกไว้ทั้งแคมน้องพร้อมงามอยู่เด้อค่ะ
แค่น้องนะเขาเอาพูดเลย เอาน้ำมาเจอ
สวนผักน้อยเพิ่นพี่น้อง ทั้ง
เอาวิ่งขึ้นเอา ค่อยไปดิ
เอาหมักหุ่งมาใส่แต่เก่าช่วงเฮาปลูกสองต้นแม่เฒ่าดกดก แถวนี้นะ พอได้กินอยู่เด้อ
ก็ที่นี้เอามาหันมันแดด จะไม่เอาเอาน้ำมือแรงใช่หรือบ่มาแรง
เออ แม่นปลูกต้นแรงถ้ายามเว้นแล้วบ่ได้ผักนะ
น้ำนี่ได้
มันหาดได้ ทั้งน้องน้ำผู้เพิ่นก็ปลูกไว้กินอยู่พี่น้อง ผักสองนานเนาะสองนาน เตาถ่านปะนางเพิ่นอันนี้เพิ่นเผาแล้วก็ให้สุกเป็นผู้เผาพี่น้องเพิ่นมานอนอยู่เฮือน ควันทนๆนะเตาถ่านเพิ่นก็ได้ สิจูดไฟขี้เลื่อยมี FC ถามว่า เอาอันขี้เลื่อยมาแต่ไสพี่น้องเพิ่นว่าเนาะ แต่โดนเลยพี่น้องหมายความว่าเฮาเริ่มแรกหั้นนะ ก็ซื้อเอาเนาะแต่ น้องราตรียังน้อยๆพู้สิมีเนาะช่วงนะ บัดมาตอนนี้แหละเพิ่นยุบบ่จักเพิ่นเซาเฮ็ดแหละ แต่เก่านะเพิ่นสิขายรถละ200ปลาย200ปลายบาทนี่แหละพี่น้อง รถอันนะฮะนะรถแก่ดินน้อยๆนะ จักรถจักล้อแล้วเนาะเพิ่นสิเอิ้น มาอีเลยเตาถ่านแม่เฒ่าเพิ่นก็ได้ แต่ว่าพอมาฮอด ช่วงนี้แล้วบ่มีเลยพี่น้องบัดนี้ก็รวมๆกันแบบเฮาไปเอาหลายหม้องหั้นนะ แล้วก็มันสิหลายขึ้นเนาะ ถ้าว่าแบบขี้เหลือดำๆแบบนี้เลยนะคือบ่มี พี่ แล้วน้อยเพิ่นมาปลูกใส่เนาะแคมน้องพี่ก็ เป็นผักบัว พอได้เด็ดพี่น้องมันใกล้น้องน้ำเด้ พอได้ใส่แจวอยู่เด้อเพิ่นปลูกไว้ก็ได้ อันนี้แม่เฒ่าเพิ่นปลูกแต่ดนๆแหละ ผักยังเป็นอยู่ ผักหอมเปรย์เนาะ บ้านเฮาว่าสิเอิ้นผักหอมเปรย์ แม่เฒ่าเพิ่นปลูกไว้ แคมน้องพี่น้องถ้าว่าเฮาดูฮดดูหยังก็พอได้กินอยู่ มันใกล้น้องน้ำเด้
ห่อกะลาย
แม่นโอ้ แม่เฒ่าลงมาตักน้ำอยู่น้องเลย
หุ้งชื่อห้องกระโห
โดย บรรยากาศลมๆพี่น้องมื้อนี้ ถ่านเพิ่นไหม้เบิดแล้วบ่มีควันแล้วบัดนี้ ยังมีควันอ้ายอยู่นะแม่เฒ่าน้อยหนึ่งเนาะ พอดีแหละหอนมืออื่นมันก็สิโยบลงอีก จังได้ควัด คือสิได้หลายเปาอยู่พี่น้องตัวนี้ มันก็ใหญ่กว่าเก่าอยู่ แม่นเลย โดยพี่น้องช่วงยามแลงเนาะน้องลาตี้ก็แวะมาเตาถ่านพี่น้องเอ้ยพอดีแม่เฒ่าเพิ่นก็ ถ่านใหม่เบิดแล้วพี่น้องเพิ่นสิหดไว้ไอ้น้อยก็ขวัดถ่านไว้เก็บ เพิ่นก็ลูกเพิ่นอยากแอวพี่น้องยามเว้นค่ะเพิ่นขวัดยามกลางคืนเนาะเพิ่นสิเก็บช่วงยามเช้าพี่น้องเอ้ย โดยเพิ่นก็ซื้อพื้นไว้ รถหนึ่งแล้วแล้วก็ตัวน้องลาตี้แก่มาหั่นแหละเนาะรวมกัน พอได้ตื่มกันหั่นนะ เอาพี่น้องคลิปนี้สิขอลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อเนาะถ้าพบพ้อคลิปหน้าพี่น้องโดยจากคลิปนี้ลาไปก่อนเด้อขอกล่าวคำว่าสบายดี